ยิงกันเองอุ้ยเอา snipe ผิดอันมา ชิบหายแล้ว
ก็มีอันเดียวเองอ่ะโคตรไก่
ไอ้เชี่ยเอา snipe นี้มาอีก
ปฏิบัติการสังหาร
อ้าวอยู่ที่ไม่ว่า จะได้โหด
โอ้ย อุ้ยหือ
บลัสเตอร์อาร์เก้าสาม
โอ้พี่เนท
โอ้ยแม่งเอ้ยเหี้ยหมึกไอ้สัตว์ เร็วจริงเลย
หมึกไม่ได้ทำอะไรอุ้ยเย็ดแม่ตายเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยไม้มึงเจอกูแน่กูบอกเลย
รู้มาก
พวกเราดับพวกเราดับไปหนึ่ง
โอ้โหเหี้ยโปรเทค
อุ้ยเหี้ย
แม่งลั่นพบกันหรือไม่เกิดมา
บอกอะไรกระทะนะ
อ่า
ผมยังข้างนะพี่นะ
สังหารไปหนึ่ง
อุ้ย
โอ้โหเหี้ยเอฟมาไม่มีโปรเทคอีก
โอ้พี่ไม้ยังไงวะพี่
กำจัดไปหนึ่ง
ยอมเลยเปิดมาเจอสามตัว
อ้าว เรื่องอะไรวะ เริ่มเริ่มเน่าแล้ว
มีแทง
โอ้โห
แม่งเยอะไอ้สัตว์เอ้ย
มีแต่ผู้โหดทางนั้นเลย
โอ้ย
สวย
ไปหนึ่ง
จ้วง
กูกำลังเปลี่ยนลูกไอ้สัตว์
เฮ้ยเจ๊เกิดมาข้างบนอีก
อืมพี่เนท
พวกเราดับไปแล้วยับพวกเราดับแล้ว โจมตี
อ่าครับ
หายไปหนึ่งพวกเราดับไปแล้วย้ำพวกเราดับแล้ว โหลดกระสุน
ว้า
ศัตรูถูกโจม
ใครเอามีดฟันพี่เนทวะ
เฮ้ยเฮียอะไรวะโอ้ยเฮียแม่
หายไปหนึ่ง กำจัดไปหนึ่ง
พี่คนเอามีดฟันพี่เนทอะใครอะ
เฮียไม้ไอ้สัตว์
แม่ง เดินเบา
พี่ไอ้เลงป่ะเมื่อกี้
แรงดิ รออะไรอะ อุ้ยไม่ตาย
โอ้ย
ปะทะศัตรู
ต้น
เอวแตกไปหนึ่ง
เออเดี๋ยวที่นี่มันโกดจับนี่หว่าเฮีย โกดยิงด้วยโหดปะล่ะ
เอออะไรนะ ไม่รู้ว่ากูเป็นกบไอ้สัตว์
เหลือเลยนะ
กูจำ
ไม่รู้ว่ากูเป็นกบ
อุ้ยโอ้พี่ไม้ยิงมีดดิไก่เกียนี่แก
อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ
อะไรวะพี่นัทโอ้ลงไปแป๊บเดียวเลย
แล้วนี่คือใครอะฟัน
ศัตรูถูกโจม
เอ๊ะเอ๊ะขวาต้องมีคนวิ่งมาแน่เลย
เฮ้ยอย่าใช้ปืนพกใครใช้ ที่โกงชัดๆ
อ้าวไม่รู้
ใส่ไปเลยพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขำๆ แหม
ใครออก
ไอ้กำลังลืมแต่ไม่พี่ไม้เลย
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
อุ้ยโหลดกระสุนอยู่ไอ้ที่ไหน
ไม้ไม่เล็งเลยเราเมื่อกี้
เออ
ปะทะศัตรู
เพราะถ้ามึงโดดบังช่วยกันอย่างนี้กูตายเหอะ
พวกเราดับไปแล้ว
อืมสองทาง
ยับพวกเราดับแล้ว หายไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยผ่าทานเสียที
สังหารไปหนึ่ง สังหารไปหนึ่ง
โอ้
ดับไปหนึ่ง ดับไปหนึ่ง หายไปหนึ่ง
โอ้ย
พี่เลยไม่ตาย โอ้ยพี่เลยไม่ตาย ถึงไปไหนฮะฮะ
พวกเราดับไปหนึ่ง หายไปหนึ่ง
อุ้ยเฮ้ยบักมือ
พกอ่ะ
ปะทะ
เดี๋ยวมึงเองจะมีใครล่ะ
เฮ้ยใครใช้ปืนพกอ่ะโหพี่เบิร์นโกงอ่ะ
เออใช้ไปเถอะ
ไอ้เบิร์ดมันโกงตลอดเวลาอยู่แล้ว
ขนาดเมื่อกี้เล่นมีดเป็นเอาปืนพกไล่ยิงเขาเลย
เออใช่
พวกเราดับไปแล้ว เราดับแล้ว
ต้นกล้าเขา
จับไปได้หนึ่ง
เออเอาปืนพกยิงแม่งมีรอยเหี้ย
โอ้โหพี่เต้ย พี่เต้ยก็โกง
เฮ้ยเพื่อนตาย
น่ายิงไงก่อนวะ
แม่ยายติดคุก
เหี้ย ยิงไม่น่ารีบยิงเลย
พี่ไอใช้สไนด์อะไรวะ
เฮ้ย โดนัตตี้โดนัตตี้เหรอ
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
เรียบร้อยเหี้ยหมึกไอ้สัตว์เดี๋ยวขอตาใหม่เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้
ชนะอีกแล้ว
เอาปืนกลดีกว่าเอาแบบธรรมดาตอนแรกกับพี่ไอ
ไอ้เหี้ยต้นทำไมมึงไก่อย่างนี้วะ
ไอ้ต้นไอ้โดยเกมด่าไอ้ต้นไก่วะ
เออผมโดน
ไอ้ต้นไก่วะ
ปืนอะไรไม่รู้ยิงอ่ะ ใครไม่รู้กระโดดยิงผมข้างบนอ่ะยิง
แต่ในหานี่ยิงแม่งไม่ตายเลยเฮียแม่งโคตรกากเลย
ตึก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  พี่ใครอ่ะพี่เวิร์นแน่นอน โอ้ผมก็โกง
พี่เนทพี่เนท
ไอ้ใช้สไนอะไรวะยิง
เล่นได้ปืนปืนอื่นเหรอพี่คนอื่นมันไม่มี
แตกอยู่จังวะ
snipe แบบที่ยิงนัดเดียวตายอ่ะ
มึงก็เล่นปืนอื่นสิกูไม่ได้บังคับให้เล่นสไน
เออก็เห็นเขาเรียกร้อง
มีมึงไงแหละไอ้เหี้ย
เห็นเขาเรียกร้องกันอ่ะ
แบ่งทีมว่าห้าห้าหรือว่าสุ่มทีม
สุ่มทีมครับ
เดี๋ยวสุ่มก็ได้ครับ